ถ้าเกิดว่าพวกเราอ่ะ ไม่มีที่จะไปอ่ะ เราก็แค่เอ้ยมันมาอีกแล้วเนี่ย เห็นไหมฉันบอกแล้วมันจะกินเรา
ใครโดน ใครโดนใครโดน
ไอ้โจ
จุ๊บแจงโดนปลาเอาข้ากิน
มันมันจะมวบเราเหรอ
เออมันโดนวูบอ่ะ
มันจะกินเราตลอดทางเลยเนี่ย
ไอไอถ้ามันกินแล้วมันตายไม่กลัวหรอก กลัวมันลากเอาลงไปกินเนี่ยแหละ
<laughs>
เออ
จุบิ
เออ
พวกเราตอนนี้พวก
เออ
อืม
เรากำลังมาอยู่ที่หลุมศพของคนป่าที่เราได้ฆ่าเขาไปมาหลายพันเหลือเกิน วันนี้แหละ
สงสาร
เราจะมาไว้อาลัยให้กับเขา
ลาก่อน
พร้อมแล้วทุกคนไว้อาลัยพร้อมกัน
อีแม
สาม
เออ่
สองหนึ่ง
กินดีกว่า
เออ
อื
ฉันเห็นนะมีคนปาแขนปาขา
มงับ
แจ่ว
ขอบคุณสำหรับอาหาร
ขอบคุณมาก
โคตรน่าเกลียด นี่พวกนายทำรายการน่ะมายืนรออะไรกันอยู่ตรงนี้
ยิงกระต่าย ยิงกระต่าย
รอนายนั่นแหละ
อุ้ยแล้วตรงนี้อย่างสูงเลย
นี่ นี่ข้างล่างข้างล่างเหมือนมีอะไรไม่รู้ด้วยตรงตรงแหลมตรงนั้นน่ะ
อุ้ย
แหลมไหน
โอ้จริง
ถ้าสมมติฉันค่อยๆสไลด์ไปนะว่าฉันจะตายปะ
อ่ะลองดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตายหรอกเฮ้ยจุ๊บแจงจุ๊บแจงเหมือนกำลังเต้นอยู่
เฮ้ย เฮ้ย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 
<laughs>
เฮ้ยไม่ตายจริงเพื่อน
เฮ้ยเกิดเราใช้
ไปด้วยไปด้วย
ไม่ตายไม่ตาย
แต่ว่าถ้าเราตกลงไปอ่ะพวกเรากระดูกหักแน่เลยนะ
แต่ฉันไม่ตกไงเราค่อยๆลงมา
ไหนลองกระโดดลงมาดิ
เรา
ดิ
โอเคโอเคค่อยๆลงค่อยๆลงช้าๆช้าๆ
เราใช้ถาดเลื่อนเด
เราเราต้องค่อยๆแบบ
ช้า
ค่อยๆแถดเหรอ
ๆเออค่อยๆแผ่ลงมา
เมื่อกี้ใครมันไหลพลุดลงมาวะน่ะ
ฉันฉันเองตูดฉัน
พลุดลงมาเฉยเลย
จูดจะต้องไหลแล้วเนี่ย
โอ้ยผมบอกเลยนะผมใช้ตูดผมเนี่ยเบรก
โอ้
เอ้ยพี่กิ๊ฟ
ถาดเลื่อน
ใช้อะไรอ่ะ
ใช้เลื่อนใช้เลื่อน
ใช้เลื่อนไงใช้เลื่อนไง
เฮ้ยไอ้ไอ้ฉันอยากลองใช้เลื่อนบ้างโอ้โหอะไรวะ
เอาติด
ฉันใช้บ้างวู้ฮู้
เนี่ย แค่แค่นี้เองมาโธ่ไม่เห็นมีอะไรเลย ฉันว่านะแค่ใช้ตูดฉันถลบอย่างเดียวก็ได้โอ้โห
นี่ไงเลื่อนอีกอันนึงพี่แป้งเอา
โอ้โหตรงนี้
เฮ้ยฉันฉันว่าต้องเลื่อนแล้วล่ะ
นี่มาเราไปพร้อมกันหนึ่งสองสามไป
อันนี้ไม่เลื่อนไม่ได้
วู้ฮู้
โอ้
ว้าวพี่แก
<laughs>
ตายไหม ตายไหม
ไม่ตายไม่ตายฉันยังไหลอยู่ฉันยังไหลอยู่เออ
โอ้โหไหลไปถึงไหนเนี่ย
อ
วิเดี๋ยวนะ
ืม
พวกนายดูนายในน้ำตรงไกลๆนั่นดิเหมือนฉันเห็นขี้ของตัวอะไรก็ไม่รู้
ว่าไง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยโอ้ยวาน
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ปลาวาฬเหรอ
วานเอา
ไม่เหรอ
ปลา
วานเพชฌฆาต
วานเหรอ
วาฬ
ใช่เหรอ
มันว่ายไปนู่นแล้วว่ายไปนู่นแล้ว
โหแล้วว่าอย่าง แล้วว่าอย่างไวเลย
อุ้ยไวไวมาก
งับว่าย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
นี่ไง โอ้โหอย่างใกล้เลย
แต่ฉันไม่เห็นมันอะมันมันว่ายไป
ไหนอะ
เมื่อกี้มันว่ายผ่านฉันไปน่ากลัวมาก
เร็วมากเลย ไอ้พวกเนี้ยมันน่ากลัวมากนะ เพราะว่ามันชอบอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนแล้วถ้าวันหนึ่งมันหิวขึ้นมามันคงจับฉันกินแน่ๆ
โอ้ no
เออ
ดูดิมันกระโดดขึ้นมาใหญ่เลย
เฮ้ยมันโอ้โหแถวนี้เลยทั้งแถบเลยนี่หว่าเป็นพัน
โอ้โหตัวยักษ์
อะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันกระโดดขึ้นมาข้างบนอะ
อะไรวะกระโดดกระโดดงับแป้งทำไมอะ
เมื่อกี้ใครเห็นบ้าง
เห็นเห็น
มันจะมันจะกินฉัน
โดดมงหินเลยน่ะ
มันโดดขึ้นมาบนหาดเลย
เออเมื่อกี้มัน
เฮ้ยมันเป็นอะไรอะ
ใช่เหรอ ไม่เป็นแค่ทักทายหรือเปล่า
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยเมื่อกี้ขึ้นมาบนบนเหนือน้ำเลย
กี่เห็นขึ้นมาบนหาดเลยนะ
โคตรแย่ถ้าเกิดว่าพวกเราอะ
อีกนิดเดียว
ไม่มีที่จะไปอะเราก็แค่โอ๊ยมันมาอีกแล้วเนี่ย เห็นไหมฉันบอกแล้วมันจะกินเรา
ใครโดน ใครโดนเมื่อกี้ใครโดน
ไอ้โจ
ตกใจ
จุ๊บแจงโดนปลาเอาข้ากิน
มันมันจะมวบเราเหรอ
เออมันโดนวูบอ่ะ
มันจะกินเราตลอดทางเลยเนี่ย
ไอไอถ้ามันกินแล้วมันตายไม่กลัวหรอก กลัวมันลากเอาลงไปกินเนี่ยแหละ
<laughs>
เออ
โดนลากไปกินเลยนะ
เรียกว่าลากถูกคนด้วย
<chuckles>
ใช่
ตรงนั้นมีคนป่า
มันมีคนป่าเฝ้ายามอยู่
ฮะ
เฮ้ย
นี่น่าจะหมู่บ้านเดียวกันแต่พวกเขาออกมาหาอาหารน่ะ
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยชาวบ้านในในหมู่บ้านตายหมดแล้ว
เฮ้ย เขาใส่เสื้อด้วยอ่ะ
เฮ้ยปิดปากเขาปิดปากเขาก่อนโอ้โหเขาใส่เสื้อของพวกกาดนี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยมีเสื้อเอาไปเผา
เฮ้ย เฮ้ยเวอร์จิเนียมาทุกคนเก็บอาวุธมีคนป่าค่ะคนป่าอยู่แถวนี้ค่ะ พวกเขาน่ากลัวมาก เวอร์จิเนียเมื่อไหร่เธอจะเป็นมิตรกับเราสักที คือฉันอยากให้พวกนายสร้างบ้านให้ฉันค่ะถ้าสร้างบ้านแล้วแล้วก็นี่คนป่าอยู่ตรงนั้นนี่ไงเห็นป่ะเห็นป่ะมันบอกเราด้วยมันชี้มันชี้แสดงว่ามันเริ่มเริ่มโอเคกับเราแล้วอะ
ชี้เขาชี้ เหมือนเซิร์งเหมือนเซิร์งเขากำลังเซิร์งอยู่
อ้าย
โอ้โห
เขาวิ่งเลย
นั่น
ความรู้สึกช้ามาก
เดี๋ยวเราสร้างบ้านครั้งนี้แหละเราจะทำกับดักหลอกล่อเขาแล้วขังเขาไว้
เออไม่ให้หนีไปไหน
เฮ้ เฮ้
แน่นอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แหละสิ่งที่เราต้องการวัยรุ่น
โอ้ย
เต่าทะเล
นี่ เต่า
อันนี้เต่าทะเลหรือยัง
ตัวนี้แหละพร้อมกระดองเดี๋ยวฉันลองดูอีกว่ามันมีอีกไหม
เอา นี่ไง
โอ้ยนั่นมันเต่าของฉันฉันเลี้ยงไว้มันชื่อว่าโทนี่อ๋อ
โอ้โหกระเด็นไปนู่นเลยอะไรวะเนี่ย
อ้าว มันไม่ตายแล้วอะเต่าอะ
แย่มาก เอ้า นี่นี่นี่โทนี่
ยังยังอยู่
อุ้ย
เอ้าคุณค้าโทนี่นี่
ก็หินก็หิน ก็หินขว้างมัน
การโทนี่จัดการโทนี่อุ้ยฉันได้ดองเต่ามาแล้วครับ
ฉันก็ได้ดองมาเหมือนกัน เอาไปทำอะไรอะ เอ้าเดี๋ยวนะ
โอเค
เหมือนนายเพิ่งด่าคนป่ามาอยู่เมื่อกี้ว่าใจร้ายค่ะ ดูสภาพ
ไหนๆฟ้าก็เริ่มจะมืดแล้วฉันว่าพวกเราเนี่ยควรที่จะตั้งรกรากกันที่นี่หน่อยแล้วก็ฉันจะสร้างบ้านต้นไม้แถวๆริมชายหาดตรงนี้เลยเผื่อว่าถ้าเกิดว่าแบบหิมะตกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้แบบสามารถที่จะอยู่ในบ้านที่แสนสงบของเราได้แถมริมทะเลเนี่ยก็ยังมีทั้งนกทั้งปลาแล้วก็มีของอื่นๆมากมายนะให้เราเนี่ยมาหาอาหารกันด้วยนะฉันว่าโอเคเลยแล้วเรามีกระดองเต่าไว้รองน้ำฝนน่ะ
ตรงนี้แหละ
โอเค
เอ อวางไว้แถวนี้เลยกระดองเต่าน่ะ
โอเคเอ้ย เฮ้ย
อะไรอะ
ทุกคน
อะไร
ดูนั่นดิ
ไรเลอร์
ปลาวาฬเกิดขึ้น
ฮะ ออ
ว่านะ
โอ้ย
ก้า
ปลาวาฬอะ ดูดิ นี่ฉันจะบอกว่าฉันเคยกินปลาวาฬในชีวิตจริงมาก่อนฉันไม่คิดเลยว่ามันจะน่าสงสารขนาดนี้
นี่ไงสับเลย
เฮ้ยมีตรงนั้นอีกตัวหนึ่งนะ
มีสองตัวอะ
โหตัวนี้ยังเป็นตัวเด็กตัวลูกอยู่เลยอะ
ไม่น่าสงสาร
โอ้โห มีมีตายแค่สองตัวเนี่ย
ใช่ฉันคิดว่านะที่มันตายเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อโลกมันร้อนแล้วมันก็เลยเกยตื้นขึ้นมาแน่ๆเลยอะโอ้โฮมืดแล้วใช้บ้านสำรองไปก่อนทุกคนแล้วเดี๋ยวรุ่งเช้าเดี๋ยวเรามาตัดบ้านทำบ้านกันต่อนอนบ้านน้อยๆของเราไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยว
เอาบ้านสำรองก่อนบ้านสำรองก่อน
มามา
พรุ่งนี้ค่อยสร้างบ้านไป
โอเค
โอเค
โอ้
พังบ้าน
เอกอีเอกเอกเอาล่ะครับผมไหนๆนะคะพวกเราเนี่ยก็จะสร้างบ้านต้นไม้กันพอดีเลยแป้งจะทิ้งโซนฝั่งนี้ไว้หน่อยนะเพราะว่าโซนฝั่งนี้เนี่ยเราจะทำเป็นบ้านของเรานะพี่โม่
เช้าแล้ ว
เอว
นายห้ามตัดโซนไม้โซนนี้เด็ดขาดเลยนะ
มามามาฉันช่วยใส่
คนป่าน่าจะไม่สามารถไอ้นี่ได้ปะ
คนป่าไม่น่าปีนนะเอ้ยมันเฮ้ยภาคนี้มันปีนได้นี่แต่ไม่รู้มันมันขึ้นมาได้หรือเปล่านะ
อุ้ยถ้าเราสมมติว่าเราวางกับดักไว้ด้านล่างอ่ะมันก็น่าจะไม่ตะไม่ได้นะไม่รอด
เราไม่รอดใช่ไหม
โอเคหลังจากที่เราสร้างแล้วลองขึ้นไปดูด้านบนดูหน่อยครับอืม
ไม่กว้างพอ
ได้ได้ได้ตัดข้างๆด้วยก็ได้นะ
อืม
เออ มันแคบไปจริงๆอะ และอีกอย่างหนึ่งต้นข้างๆนี่ทิ่มหน้าฉันไปหมดแล้วเนี่ย
ตัดแล้ว
โอ้
เก็บงานเก็บงาน
เดี๋ยวเราจะสร้างสะพานเพื่อที่จะแยกไปตรงนั้นแล้วก็จะได้สร้างแพลตฟอร์มเพิ่มไง
โอเค
นอกจากเราจะสามารถ
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
shelter สร้าง shelter บนต้นไม้แล้วเนี่ยเราก็สามารถสร้างเป็นห้องของใครของมันได้ด้วยอ่ะโอ้โหโคตรเจ๋ง
โอ้ยสุดยอด
A few moments later.
เอาล่ะเมื่อเราทำการสร้างแพลตฟอร์มตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราได้ทำการขึงเชือกเพื่อมาที่แพลตฟอร์มแบบเอ่อสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยแล้วก็จะสร้างสะพานต่อเข้ามานะบวกกับแป้งเนี่ยได้สร้างบ้านเล็กๆเอาไว้ให้นอนนะคะตรงนั้นด้วยแสดงว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยด้านบนนะคะเราสามารถใช้ประโยชน์ใช้สอยได้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นการสร้างกับดักนกนะคะหรือว่าถ้าใครเนี่ยที่อยากจะปลูกพืชด้านบนเนี่ยก็สามารถปลูกได้
ว้าวเรามีแบบ
อืม
บ้านบนต้นไม้แล้ว
อยากเอาไว้หนีคนป่าอย่างเดีย่วว่ะ
ใช
คนป่าจะปีนขึ้นมาได้ไหมอะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้ามันปีนขึ้นมาได้เนี่ยเราอาจจะต้องแบบสร้างกับดักไม่ก็ล้อมรั้วบางส่วนให้มันไม่สามารถปีนบนต้นไม้ของเราได้ไง
พอสร้างเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เควินทำบ้านต้นไม้
อืม
เออ แล้วเควินก็จะตัดต้นไม้บ้านเรา
เฮ้ยเควินก็ เออสุดยอด
แหลก
เศร้า
ดีเยี่ยม
ขาดอันสุดท้ายครับผมเอ้ยได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสุดยอดวางเลยวางได้ไหม
เมื่อกี้ใครใครปามาไม่รู้
เออนั่นน่ะปลามาไง
ไง ปาขึ้นไปให้
วาง วางได้ไหม
วางไม่ได้อะ
งั้นผ่าก่อนวางก่อนวางก่อนผ่า
เย
เออ
้
สุดยอด
ได้แล้วได้แล้ว โหคือเกมเขายืดหยุ่นมากเลยนะอะไรที่มันแบบไม่ถูกหลักฟิสิกส์มันก็สามารถทำได้ดูดิเราสามารถต่อสะพานเข้าบ้านได้แบบ
อ๋องั้นงั้นต่ออย่างงี้นะ
เออเออต่อต่อเข้าไปเลย
แล้วต่อสวยด้วยนะ
ใช่โคตรเท่ ขาดอีกอันนึงขาดอีกอันนึง
เรียบร้อยครับ
เย
เฮ้ย้
เฮ้ย
อุ้ยมีทางเข้าบ้านแบบหรูหรา <laughs>
นี่ไงขวางทางมันขวางทาง
อ๋อเปิดทางนะเปิดทาง
โอ้บ้านของพวก
นี่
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 เรา
ต้นไม้ฉันว่าต้นไม้ต้นนี้มันบังสายตาฉันอะ
เอาอีกเหรอ
เราควรที่จะโค่นไหม
เอาอีกเหรอ
มันเป็นแค่เสาเองพี่
ต้นไหนผมพร้อม
เอาไหมล่ะ
ตอนนี้พี่บอกตอนนี้เออเออตอนนั้นแหละ
เอาไหมล่ะ อุ้ยอุ้ย
เอ้ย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 ดูข้าง
ข้างล่างข้างล่าง
ว่าพังแน่
ล่างดีๆดูข้างล่างดี
ตอนนี้นะ หนึ่ง
พังแน่
สอง
แน่
เฮ้ยโอ้โหแล้วทำไมทุบพี่มันสร้างนานตรงเนี้ย
มันจะมาให้ติด
ใกล้มืดแล้วใกล้มืดแล้ว รีบต่อบ้านเร็วๆพวกขี้เกียจ
ไม่
โอ้ย ขยันกว่านี้ก็ไม่ใช่คนแล้ว
ที่ที่มันใกล้มืดแล้วไม่เสร็จสักทีเพราะนายตัดต้นไม้นั่นแหละนายเลิกตัดแบบบริเวณใกล้ๆได้ไหม
อะไร ก็ตัดต้นไม้เพื่อที่จะเอาวัตถุดิบมาใส่มาโธ่
Two hours later.
นี่และแล้วก็เสร็จสมบูรณ์นะคะสำหรับบ้านต้นไม้ของเรา ดูนี่ดิเราสามารถเดินข้ามสะพานมาเพื่อที่จะมากินของตากแห้งที่ตากด้านบนตรงนี้ได้แล้วก็เดินไปอีกหน่อยนะคะจะเจอกับบ้านของเราเองเอ๊ะทำไมบ้านหลังนี้ไม่มีหลังคา
เออพี่กิตตีแตก
ก็แต่ตอนแรกผมกำลังซ่อมอยู่เนี่ย
ใช่
อ๋อนี่กำลังซ่อมอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค ว่าแต่ทำไมเราไม่ซ่อมให้มัน อันนี้คือเราต้องสร้างสร้างโครงจากจินตนาการพี่กิตเหรอ
ใช่ผมต้องหาแบบสร้างโครงให้ได้ที
เฮ้ยฟ้าเริ่มมืดแล้วครับ ฟ้าเริ่มมืดแล้วฉันคิดว่าเราควรที่จะตั้งแคมป์ไฟด้านบนด้วยนะเพื่อที่ให้มันแบบ
เฮ้ย
สว่างสว่างสวัยสวย
แล้วมันจะไหม้ไหมอ่ะ
มันไม่ไหม้บ้านหมดเหรอ
ไม่ไหม้
ไม่ได้
ถ้าเราเป็นแคมป์ไฟหินน่ะยังไงก็ไม่ไหม้อยู่แล้ว
งั้นเราสร้างตรงนี้ไหมแคมป์ไฟอ่ะ
เอาดิเอาดิตรงนี้เลย
ตรงนี้นะ เอา
จัดไป
นายจะมาเหยียบทำไมอ่ะ
สุดยอด แล้วเดี๋ยวฉันเอาก้อนหินก้อนใหญ่วางไว้ให้ด้วย
เฮ้
ปึ๊บ ปึ๊บ จุ๊บ
ฉันพอมีอยู่ฉันพอมีอยู่
จุ๊บ หาเลยจุ๊บแจงใส่หน่อย นี่ นี่มันคือสุดยอด มันคือนวัตกรรม
เฮ้ยพวกนายพวกนายพวกนายฉันมีไอเดีย
ว่าไง
ไอ้ปลาวาฬตัวนั้นอะเรากินมันได้ไหม
<chuckles>
โอ้โห ดูจากสภาพแล้วมันน่าจะตายมาหลายปีแล้วล่ะนะฉันคิดว่า
เสียดายเนื้อนะ โอ้ ปลาร้า
ฉันจะสร้าง
ไปแล้ว
ที่สำหรับรองน้ำฝนเราต้องมีที่สำหรับกินน้ำมีใครมีกระดองเต่าอีกบ้างอะ
<gasps> วู้ นายเอาอีกนายอีกฉันมีฉันมีอีก
ฉัน
วางเลยวางเลย
โอเค
มี
วางเลย
กระดองโตย
งั้นเราวางวางที่กระดองเต่าไว้ในทุกๆที่
โอเค
วางไว้เลยเดี๋ยวผมใส่ไม้ให้
ว้าว
พี่โมใส่ไม้หน่อย
ผม
อย่าครับอย่าครับอย่าทำแบบนั้นอ๋อเออตรงนี้มันเป็นบันไดนี่หว่า
ฉลับ ไวว่ะ
เออฉันก็ลืมไปนะเอาตรง
อะไรอะ
เออแล้ววางขวางบันไดเนี่ย
ขึ้นมาจะเก๋า
ๆโทษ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 ฉันขอโทษ
อันนี้เราไปทำห้องครัวจบ
เออเออเอออันนี้เป็นห้องครัวเราก็ได้ปะ
ไป
ห่วย
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันช่วย
ๆ
อ้า
กัน
ๆอ้าว
อย่าเดินชนดิ
เดินเบียดกัน
อุ้ยบรรยากาศมันเริ่มมืดแล้วนะเนี่ยเพื่อนๆ
พี่ตกตกจนได้
ซึ่งในครัวของเราเนี่ยฉันได้สร้างเป็นที่สำหรับตากแห้งนะแล้วก็มีที่สำหรับเพาะปลูกด้วย
ฮะ
โอ
เฮ้ย เฮ้ย ออกมีพร้อมปลูกด้วยเหรอ?
ใช่เผื่อว่าเราเอาไว้ปลูกเบอร์รี่ไงกินกรุบกรุบข้างบนตรงนี้เพราะว่าเนื้อตากแห้งอ่ะเรามีที่ตากหลายที่แล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าในอนาคตนะเรามีพื้นที่กว้างกว่านี้อีกเนี่ยเดี๋ยวฉันจะสร้างกับดักด้วยเป็นกับดักแมลงเล็กๆสัตว์เล็กๆอะไรแบบเนี้ย
งี้
เออ
อ้าว
ฉันคิดว่าตรงนี้เอาเชือกออกเลยใช่ปะแล้วเราก็ทำสะพานลงมาดีกว่านะไม่งั้นเราจะขึ้นยาก
แมว โอเค โอ้บ้านเราสุขสันต์มากพวกนายปลูกต้นไม้อะไรไปอ่ะมีใครรดน้ำหรือยัง
ยัง
ต้องรดไหมเนี่ย
รถยังไงอ่ะ
ผมผมลดไปแล้วเมื่อกี้เป็นน้ำเกลือแร่
อ๋อจากไหน ใต้ร่มจัก
ไม่ ไม่บอก
แร่เหลืองอะไร
<laughs> แร่เหลืองใช่
แร่เหลืองคืออะไรอ่ะ
เยี่ยวไง
เชีย
อุ้ยบ้านเราอลังการมากนายทำทำทำเตียงได้ไหมอะตอนนี้บ้านเราเสร็จละเหลือแค่เตียงฉันว่านะเตียงมีสองฝั่งก็ดีนะแบบเตียงผู้หญิงกับเตียงผู้ชาย
โอ้ ได้
เตียงด้วย เดี๋ยวก่อนนะ
ใส่เตียงลงไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมัน มันมีคนใส่หมวกสีชมพูอะ
ฮะ
คนป่าคนป่าผมชมพู
ฮะ เฮ้ย
โคตรเฟี้ยวเลย
เฮ้ย
เฮ้ยหัวชมพู
ดูดิโคตรเฟี้ยว
ฉันเอาหมวกมันได้ไหมอะฉันขอได้ไหมอะ
โอ้
ไม่มันคือมันย้อมผมมันย้อมผม
อุ๊ยเด่นเลย
ฮะ
คนป่าย้อมผมเหรอ?
บ้าจริง
ไม่ใช่มันใส่หมวกกันน็อก
ใช่เหรอ
ไหมพรมว่าเอา
ไม่ไม่รู้
กินน้ำละ
เฮ้ย ๆ มันตบกัน
อ่ะ
เฮ้ย Mutant กับคนป่ามันตีกันเองด้วย
ไอ ใช่ใช่พวกมิวแพนกับคนป่ามันไม่ถูกกัน
งั้นฉันต้องกินมาม่ามาม่ากรอบก่อนเพราะว่าตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันว่านะในคืนนี้พวกเราไม่ควรทำอะไรเราควรวิ่งขึ้นไปนอน ฉันไม่มีพลังงานที่จะต่อสู้กับมันแล้วแล้วพรุ่งนี้เช้าเราค่อยต่อสู้กับมันอีกครั้งหนึ่ง
เข้าไม่ได้อ่ะ ขยับหน่อยได้ไหมทำไมเท่านายไม่ไม่เข้าไปข้างในกัน
เอา
เข้าไม่ได้
อะ โอ้
เอ้ย
เช้าสักที เห็นไหมล่ะพอเรานอนแล้วคนป่าก็คือไม่รบกวนเรานะมีมารยาทด้วยเขาปล่อยให้พวกเรานอน
เขารู้ว่าอะไรควรไม่ควร
คนป่าเป็นตายาก
ใช่ ว่าแต่กระดองเต่าของเราไม่มีน้ำตกลงมาเลยอะ
ฝนไม่ตก
แม้แต่น้ำค้าง
ไม่ตก
อ่ะ
ก็ยังไม่หยด
เลย
หรือว่ามันต้องรอแค่ฝนตกอย่างเดียว
ฝนที่ไม่ตกเพื่อน มันต้องมีฝนก่อนหรือเปล่า
โอ๊ยฉันหิวน้ำจะแย่อยู่แล้วเนี่ยกระติกน้ำของฉันเหลือแค่อึกเดียวก็หมดละ กินหน่อยแล้วกันโอเค งั้นยังไงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพวกเราขอพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะและเดี๋ยวครั้งหน้านะคะบ้านต้นไม้ของเราเนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการต่อเติมเพิ่มแล้วก็จะมีกับดักคนป่านะคะกับกับดักสัตว์เล็กๆน้อยๆด้วย
วู
บวกกับครั้งห้น้าเนี่ยพวกเราจะต้องไปลงถ้ำเพื่อต่อเนื้อเรื่องกันแล้วนะคะจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
อืม
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ย
บาย
บ้านต้นไม้ของเรา